ลิตภัณฑ์ที่น้องออกำลังถือตอนนี้ก็คือเรียกว่าเคราตินคอมพลีทนะคะ
อ่ะ
จะเป็นแพ็กเกจกระปุกสีดำปริมาณ 500 ml
โอ้เยอะมากนะคะ
นะคะเยอะนะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเคราตินก็คือเน้นในเรื่องของงานบำรุงนะคะไม่ใช่ครีมยืดนะคะ
เยอะมาก อ่า ค่ะ
ไม่ใช่ยืดเคราตินนะ ตัวนี้เป็นเคราตินสังเคราะห์แท้นะคะ เน้นในเรื่องของงานบำรุง แต่ว่าผลพลอยได้หลังจากที่บำรุงแล้วเนี่ยคืออาจจะทำให้เส้นผมดูตรงขึ้นนะคะ
อ่า
แต่ไม่ตรงเท่ากับยืดถาวร
คืออย่างนี้คือในสิ่งที่หนูได้ฟังอาจารย์ก็คือว่าตัวเนี้ยไม่ใช่ยายืด
ไม่ใช่ยายืดใช่ค่ะ
ไม่ใช่เคราตินสด
ใช่ไม่ใช่เคราตินสดเป็นเคราตินสังเคราะห์แท้
แต่ สิ่งที่ แต่สิ่งที่ลูกค้าที่ใช้อยู่เขาได้รับก็คือมันตรงเสมือนกับการยืดแต่ความตรงของเขาเนี่ยจะไม่ได้ตรงแบบ
อ่า
อย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์แต่จะได้ความตรงที่แบบว่าดูเป็นธรรมชาติ
อ่าใช่ค่ะ ดูเป็นธรรมชาตินะคะ
นี่คือนะคะสิ่งที่อาจารย์พยายามที่จะบอกพี่ๆทุกท่านว่าตัวนี้เป็นเคราตินที่บอกได้เลยว่าควรมีค่ะเพราะว่าปลอดภัยไม่มีสารอะไรนะคะอาจารย์
ของเรานะคะเคราตินคอมพลีทของซุปเปอร์วีเนี่ยจะปราศจากสารฟอร์มาลดีไฮด์ซึ่งถ้าสมมติว่าลูกค้าหลายคนที่เคยทำเคราตินมาเนี่ยก็จะเจอทั้งแบบที่ทำแล้วแสบจมูกฉุนหรือว่าแสบตาถูกไหมคะแล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่แสบอันนี้ก็จะจัดอยู่ในกลุ่มที่ไม่แสบตานะคะแล้วก็ไม่ฉุนเป็นกลุ่มที่ไม่มีสารฟอร์มาลดีไฮด์ก็คือ
ใช่ ใช่ อ่า
non formaldehyde เลยเขาจะเขียนไว้นะคะ 100%
แล้วกล้าเขียนด้วยแบบนี้แสดงว่าผ่านการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วว่า
เรียบร้อยแล้วนะคะ
ไม่มีจริงๆนะคะเพราะบางคนเนี่ยบอกว่าเอ้ยถ้าไม่มีเนี่ยมัน
ใช่
จะแบบตรงไหมหรือมันจะนู่นนั่นนี่ไหมเพราะแต่ละตัวที่เป็นเคราตินนะคะ ล้วนแล้วแต่จะมี นิดนึงอย่างเงี้ยนะคะแต่ตัวนี้คือบอกว่าไม่มีเลย
ใช่ ก็ต้องมีนิดนึง ไม่มีค่ะ
แสดงว่าพี่ๆทุกคนที่อาจจะมีผลข้างเคียงเกี่ยวกับเหมือนกับว่าปัญหาสุขภาพไม่ดีอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ถ้ากลัวในเรื่องปัญหาด้านสุขภาพ ปอดหรือว่าอะไรของเราอย่างเงี้ยก็หรือว่าอยากจะถนอมร่างกายนะคะหรือบางคนที่แบบทำงานเยอะๆไม่ค่อยมีเวลาในการที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนดีท็อกร่างกายออกกำลังกายให้เหงื่อมันออกซึ่งเป็นการดีท็อกร่างกายอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยก็แนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยกับสุขภาพแบบนี้ก็ได้นะคะ
อย่างตัวนี้โอเคทีนี้เรารู้แล้วก็พอเข้าใจกันคร่าวๆแล้วนะว่าตัวนี้คืออะไรและนะคะมีส่วนผสมยังไงปลอดภัยยังไงปริมาณเท่าไหร่คือวันนี้อาจารย์เจี๊ยบนะคะที่เป็นตัวแทนจากบริษัทนะคะมายืนยันด้วยตัวเองขนาดนี้แล้วมา
ใช่ บริษัท
confirm ด้วยตัวเองขนาด